สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเก็บมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปกันนะคะ
ไปเก็บมะม่วงกันนะคะ เก็บจริงๆนะคะ เก็บจากพื้นค่ะ
แบบนี้เลยครับ มะม่วงอร่อยอร่อยหวานหวานชื่นใจ จากแคนเรดิโอ สนใจทักได้ปวินาลี่ โลไม่กี่บาท โลละสิบบาท
จริงเหรอ
จากสวนใจดีโลสิบห้า
ก็มาเลยจากเขาเจ้าตังเหรอ
ดูกิ่งนี้
มะม่วงพันธุ์อะไรคะ
โชอานัน โชคอแนน
<laughs> โชคอนันต์ โชคอนันต์เหรอ สุยอ
เออโชอานันดูสิ อันนี้มีพวงหนึ่งมีสี่ลูกนะคะ ใหญ่มากเลย ไปเก็บกันค่ะ ไป
ระวังต้นไม้หักนะคะ อุ้ยกลัวต้นไม้หัก มะม่วงพันธุ์อะไรคะ
พันรัชนีกา
<laughs> เอาจริงๆ พันธุ์อะไรคะ
พันออสการ์
<laughs> ดูมั่วสุดๆ ทุกคน เดี๋ยวเราขอแกะดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง
ก็ก็กันเนาะ
อ้าว อันนี้โดนแมงกินนะคะ
ไม่ใช่ก็เลยปกเก้า
ขนาดเราห่ออย่างดีแล้วนะ เดี๋ยวเราแกะอีกอันหนึ่งนะคะ
ไม่ใช่ก็เลยปกเก้าหรอ
เรนสวยไหมสวยไหมสวยไหม
ไม่ใช่ก็ลูกสาวบุจง
สวยค่ะ
ปกเก้า ลงหนูตื้อไปอ่ะ
อันนี้มันตกอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูข้างในนะคะ ว้าว เหลืองอลามค่ะ อันนี้นุ่มๆนะคะ กินได้แล้วนะคะ
โอเค
เนี่ย เดี๋ยวเราจะกินให้ทุกคนดูนะคะ อืม อร่อย อร่อยจริงๆ อืม ค้างช่าง <laughs> อร่อยเนาะสุกจากต้นต้นนะคะ ต้นตรงนี้รู้ เรามาดูกันนะคะว่าลูกนี้ใหญ่ไหม ว้าว ใหญ่มากนะคะ ดูนะคะ เท่าหน้าเลยนะคะ แต่ว่าหน้าใหญ่กว่านิดนึงเพราะอ้วนค่ะ โอเค
เราขนมะม่วงขึ้นใส่รถนะคะ เพื่อเอาไปคัด อีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ตอนแรกตามไปอ่ะ
นี่นะคะมะม่วงที่เราแกะกระดาษออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคัดนะคะ อันไหนที่เหลืองๆใกล้สุกแล้วเราก็แยกไว้อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันไหนที่ยังแบบแข็งๆลูกยังเขียวอยู่นะคะ เราก็แยกอีกที่หนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ